ถ้าคุณนั้นเผชิญหน้ากับความวุ่นวายในใจ แล้วยังไม่รู้สึกสงบ แสดงว่าคุณยังไม่รู้ว่าจิตสงบก็คือคลื่นพลังที่สูงที่สุด วันนี้โอป้าจะพาคุณไปเจอจุดศูนย์กลางแห่งความนิ่งเงียบ ที่แม้แต่เสียงวุ่นวายรอบตัวก็ไม่กระเทือนครับ ข้อหนึ่ง จิตสงบไม่ใช่การหลบไป แต่คือพลังของกลางจิตใจคุณ เมื่อใจคุณนั้นสงบ คุณจะไม่ถูกกระชากด้วยคลื่นอารมณ์หรือว่าเหตุการณ์ในโลกภายนอก ไม่ถูกลากด้วยสถานการณ์ต่างๆ แม้กลางพายุ คุณยังยืนอยู่ตรงกลางที่นิ่งสนิท เหมือนไฟกลางมหาสมุทร พลังชีวิตจะเริ่มหมุนตามความนิ่งนั้น ประเด็นก็คือคุณจะต้องเป็นกลางก่อน จึงจะสามารถเชื่อมคลื่นสูงเข้ากับพลังของจักรวาลได้ ความสงบคือจุดนิ่งกลางใจ ความวุ่นวายต่างๆในโลกภายนอกไม่สามารถทำอะไรคุณได้ หากว่าจิตคุณนิ่ง ถ้าคุณเนี่ยจิตไม่นิ่งมันก็คือไร้แรงสั่นสะเทือน แต่ถ้าจิตนิ่งก็คือมีคลื่นแรงสั่นสะเทือนที่สูงมาก ความนิ่งเป็นแม่เหล็กดูดจากพลังของจักรวาล ข้อ 2 ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะก็คือตอนนี้ มันจะดีต่อคลื่นของพลังชีวิตคุณ จิตของเราครับเสียพลังไปมาก เมื่อใช้เวลาเนี่ยย้อนกลับไปที่อดีต หรือว่ากังวลอนาคต หรือว่าแพนิคตอนที่เสพข่าวในโซเชียลมีเดีย แต่เมื่อคุณนั้นหันมาอยู่กับลมหายใจในตอนนี้ ความวุ่นวายในหัวใจก็จะเงียบลง เหมือนปิดสวิตช์ที่ไม่จำเป็น แล้วพลังชีวิตและ energy ทั้งหมดก็จะกลับมาที่จุดศูนย์กลางของคุณ คุณจะเริ่มแข็งแรงขึ้น มีไอเดียสร้างสรรค์ขึ้น อดีตมันคือฝันร้าย อนาคตคือภาพลวง ข่าววุ่นวายต่างๆก็คือสิ่งที่ยังไม่เป็นจริง หรืออาจจะเป็นข่าวที่เฟกก็ได้ แต่พลังชีวิตเราเนี่ยจะต้องเกิดจากปัจจุบันเท่านั้น จะไปมัวอยู่กับข่าว อดีต หรือว่าอนาคตก็ไม่ดี จิตที่อยู่ในตอนนี้ไม่ถูกควบคุมโดยความกลัวหรือว่าความกังวลใดๆ ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันได้ คุณจะกลายเป็นผู้สร้างสภาวะปัจจุบัน คุณเป็นเจ้าของโชคชะตา ไม่ใช่เหยื่อของอดีตหรือว่าอนาคต ข้อ 3 เสียงในหัวคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ เสียงในหัวเนี่ยเปรียบเสมือนกับคลื่นวิทยุที่เปิดรบกวนคุณตลอดเวลา มันก็แค่คลื่นรบกวนที่คุณนั้นไม่จำเป็นต้องหยุดฟังหรือว่าสนใจมัน ถ้าคุณสนใจมันคุณก็จะกลายเป็นความคิดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะได้ยินเสียงลมหายใจที่แท้จริง ได้ยินเสียงเพรียที่แท้จริงของจิตวิญญาณบริสุทธิ์ของคุณ จำไว้ว่าเสียงในหัวที่มันเกิดขึ้น เช่น ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่ง เศรษฐกิจไม่ดี มันไม่ใช่เสียงของคุณ แต่เป็นการสะท้อนของสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆ ความเชื่อ รู้สึก ไม่ว่าจะกังวลอดีต อนาคต หรือว่าอาจจะเสพข่าวมากเกินไป จงหยุดให้ความสนใจครับ แล้วนิ่งจากความคิด หรือถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดโผล่ขึ้นในหัวคุณ คุณจะต้องฝึกคิดช้าลงก่อนที่คุณนั้นจะตอบสนองมัน หลายครั้งนะครับที่เรามีอารมณ์ไม่ดี เช่น หงุดหงิดไม่สบายใจ แล้วหลายครั้งเราตอบสนองเร็วจนเกินไป การตอบสนองเร็วเนี่ยมันแปลว่าคุณให้ความสนใจกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่พอคุณเปลี่ยนใหม่ครับ นิ่งมากขึ้น คิดช้าลงจากความคิดที่มันเกิดขึ้น คุณจะกลายเป็น observer ครับ ผู้สังเกต ผู้รู้ ผู้รับรู้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นอารมณ์นั้น ความคิดนั้นก็ได้ จิตสงบคือเรียนรู้ที่จะถอนหายใจให้ลึก แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ ให้ลึกเช่นเดียวกัน การนิ่งนะครับไม่ได้แปลว่าคุณเพิกเฉย แต่มันแปลว่าคุณคิดช้าลง เพื่อจะตอบสนองอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะหลายคนเนี่ยเวลาที่เกิดเรื่องราวอะไร ไม่ค่อยคิดครับ คือพุ่งไปเลย ไปด่า ไปว่า ไปแสดงการกระทำที่ไม่ดี หรือว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์และความคิดตัวเองได้ นั่นแหละครับ มันก็ทำให้คนเราเนี่ยเกิดผลลัพธ์ที่เสียหายขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกคิดช้าลงหน่อยนะครับ อยู่กับลมหายใจให้มากขึ้น อย่างน้อยนะครับ นับ1ถึง10ครับ แล้วค่อยตอบสนอง คืออย่างน้อยเนี่ยคุณมีช่วงเวลาในการ break pattern ในการคิดสิ่งที่มันสมควรจะคิดที่มันถูกต้องและไม่ทำให้คุณเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับในตอนนั้น การฝึกที่จะโฟกัสลมหายใจ ตอนที่คุณกำลังคิดหรือว่าอยากจะอยู่กับปัจจุบันหรือว่ามีความสงบ อันนี้เป็นเรื่องดีครับ ให้ฝึกบ่อยๆ ข้อ 4 ทำไมเราจึงต้องนิ่งครับ เพราะความนิ่งสงบนั้นนำมาซึ่งการรับรู้ไม่ใช่การหนี คนที่หนีเนี่ยคือคนที่ไม่อยากจะรับรู้อะไร แต่แน่นอนครับว่ายิ่งคุณรับรู้คุณยิ่งสามารถเข้าไปเผชิญหน้าแก้ปัญหาได้ จิตสงบนิ่งเนี่ยไม่ใช่การที่เราหนีความจริงนะครับ แต่เป็นการรับรู้สนามพลังงานทั้งหมด โดยไม่ตีความ แล้วก็ไม่ถูกตีกรอบจากความเชื่อใดๆจากโลกภายนอก เมื่อคุณนิ่งแล้วก็สงบนะครับ คุณจะเห็นสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ยังไม่ถูกตีความ หรือเห็นความจริงว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ความจริง สิ่งนี้มันลวงตา คุณจะเริ่มเห็นชัดเลยครับว่าความคิดที่มันโผล่เข้ามานั้น มันไม่ใช่ความจริง บางเรื่องคุณจะจับได้ทันเลยว่าไอ้ความคิดเนี้ยมันเป็นอนาคต มันเป็นอดีต หรือตอนนี้ฉันกำลังอยู่กับปัจจุบัน เรียกได้ว่าคุณกำลังเป็นผู้สังเกตการณ์จากโลกภายใน นะคุณไม่ใช่แค่คนที่ตีความในฐานะมนุษย์ที่เสพข่าวเรื่อยเปื่อยนะครับในแต่ละวัน คนส่วนใหญ่ครับเสพข่าวในโซเชียลมีเดียนะตอนนี้มีเยอะมากๆ และหลายครั้งเราก็ตีความนู่นนี่นั่นไปหมดเลย เราไม่รู้เลยว่าข่าวไหนจริงและไม่จริง หลายๆครั้งเราเนี่ยเอาอารมณ์ของเรา ความคิดของเราเนี่ยไปใส่พลังกับข่าวนั้น จนในแต่ละวันเนี่ยคุณบอกว่าคุณอยากรวยอยากมั่งคั่ง แต่ใจของคุณนะครับ เวลาของคุณทั้งหมดเนี่ยมันไปโฟกัสกับข่าวลบๆครับ การฝึกรับรู้อย่างไม่ตัดสินเนี่ยมันคือความสงบที่แข็งแกร่ง จิตสงบเนี่ยจะมีสภาวะที่สอดคล้องกับสนามพลังของจักรวาลนะครับ ถ้าคุณต้องการ manifest สุขภาพดีความรักดีการเงินการงานดี คุณจำเป็นต้องมีจิตใจที่นิ่งสงบครับ การสงบนิ่งแล้วก็อยู่กับตัวคุณเอง ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มองเห็นอะไรในจิตคุณ ไม่รู้สึกแล้วก็ไม่คิดนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าสมมติว่าคุณนั่งสมาธิเนี่ยมันจะมีความคิดโผล่ขึ้นมามากมายเต็มไปหมด แต่คนที่ฝึกมาดีครับในเรื่องของการสงบนิ่งและอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสที่ลมหายใจ คุณจะไม่ถูกจับกุมโดยความคิดที่ไม่สนับสนุนคุณ คุณจะตื่นรู้ชีวิตครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นภาพคุณจะรู้เลยว่านี่คือภาพที่มันปรุงแต่งขึ้นมา ภาพนี้จริง ภาพนี้ไม่จริง และทุกอย่างไม่ต้องแปลเป็นคำพูดครับ คุณจะเลือกโฟกัสได้ คุณจะเลือกแยกแยะได้ว่าอันนี้ดีและไม่ดี นั่นแหละครับ จิตสงบก็คือคุณเป็นผู้เลือกไม่ใช่เหยื่อครับ ข้อ 5 ความเงียบจากภายในเนี่ยจะเปิดประตูสู่มหาปัญญาให้กับคุณ เมื่อใจคุณนิ่งสงบครับ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่ลึกกว่าเสียงจากความคิดทั่วไป ปกติแล้วเนี่ยคลื่นสมองเรานะครับ เราจะมีคลื่นเบต้า ก็คือคลื่นที่รับข่าวสาร คลื่นที่มีความวุ่นวายเต็มไปหมด แต่ช่วงเวลาที่คุณเงียบสงบจากโลกภายใน อาจจะหมายถึงการหลับตา การอยู่เงียบๆคนเดียว หรือว่าการนั่งสมาธิก็ได้ คุณจะเข้าไปสู่คลื่นของสภาวะอัลฟาครับ และแน่นอนครับ คุณจะได้ยินเสียงตัวเองชัดที่สุดแม้แต่ไอเดียที่คุณอยากจะรู้ แต่ตอนที่คุณอยู่ในคลื่นเบต้าคุณไม่รู้ หลายครั้งนะครับ เราหาคำตอบแต่เราไม่ได้คำตอบ เพราะเราไม่ได้อยู่ในคลื่นของพลังแห่งการรู้ ซึ่งแน่นอนครับ พลังแห่งการรู้เนี่ยมันอยู่ในสภาวะคลื่นอัลฟา มันคือมหาปัญญาที่แท้จริง มันไม่ได้เกิดจากการคิด แต่มันเกิดจากการรู้โดยไม่คิดครับ ก็คือความว่างเปล่า บางคนนะครับก็อาจจะเรียกว่าสภาวะว่างก็ได้นะครับ แล้วแต่บางคน มันเป็นสภาวะที่เกิดจากภายในสงบ นิ่ง แล้วก็เงียบเท่านั้น ปัญญาที่แท้จริงที่คุณตามหามาทั้งชีวิต เกิดจากความสงบ นิ่ง แล้วก็เงียบ ไม่ใช่เสียงในหัวหรือ inner voice ความเงียบภายในเนี่ยมันคือช่องทางที่คุณจะเชื่อมต่อกับจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่คุณหาคำตอบไม่ได้ ไอเดียในการหาเงินหรืออะไรก็ตามครับ เมื่อเราหยุดคิดเราจะเริ่มตื่นรู้ ความเงียบนั้นก็เป็นหนึ่งในภาษาของจิตวิญญาณนะครับ ข้อ 6 จิตสงบจะช่วยให้คุณเห็นก่อนที่คุณจะเลือก คนส่วนใหญ่ตอบสนองเร็วครับ ต่อสิ่งกระตุ้น ต่อเหตุการณ์ ต่อผู้คนโดยอัตโนมัติ เพราะใจไม่นิ่ง แต่จิตที่สงบนิ่งนั้นจะสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง คุณจะได้โอกาสเลือกมากกว่าจะตกเป็นเหยื่อนะครับ และไม่ใช่แค่ทำตามอารมณ์แบบเดิม ความคิดแบบเดิมเท่านั้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตครับ จิตที่นิ่งเนี่ยจะช่วยให้คุณเห็นทุกอย่างอย่างกระจ่างชัดเจนก่อนที่คุณจะลงมือทำ จำไว้ว่าเมื่อคุณสงบนิ่ง คุณมีทางเลือกมากกว่าที่คุณคิด และถ้าคุณช้าพอ คุณคิดช้านะครับ คุณจะเริ่มมองเห็นอะไร บางอย่างที่คุณอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ ช่องว่างก่อนที่คุณจะตอบสนองเนี่ย คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ คนคนหนึ่งเนี่ยเจอเหตุการณ์ A นะครับ อีกคนหนึ่งก็เจอเหตุการณ์ A เหมือนกัน คนหนึ่งเนี่ยรีบตอบสนองครับ อีกคนหนึ่งคิดช้าก่อน ในช่วงเวลาที่เป็นช่องว่างนี้เองครับ มันทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะบางครั้งคุณเห็นไหมครับ ในข่าวมากมายที่เราได้เสพกันเนี่ย คนเนี่ยรบราฆ่าฟันกัน คนทะเลาะกัน คนฆ่าแกงกันเนี่ย เพราะเขาตอบสนองอย่างรวดเร็ว จริงไหมครับ เพียงแค่คุณฝึกเว้นช่องว่างครับ ทีละนิดทีละหน่อย ก่อนที่คุณจะตอบสนองกับเรื่องใดก็ตาม ความสงบจะเกิดขึ้น และไอ้ความสงบนี้เองครับ เพียงชั่วครู่ มันจะเป็นตัวกรองพลังงานลบ ความคิดลบหรือว่าการกระทำลบที่อาจจะเข้ามาครอบงำคุณครับ ข้อ 7 คลื่นพลังงานสูงเนี่ยไม่ได้ส่งผ่านเสียงดังนะครับ พลังงานที่สูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยเสียงหรือว่าพลังงานภายนอกที่มากมาย บางครั้งคนที่มีพลังสูงสุดในห้องก็คือคนที่นั่งเงียบๆอยู่ตรงมุมต่างหาก เพราะเขาคนนั้นเปล่งประกาย เปล่งพลัง ผ่านการเป็นไม่ใช่การตะโกนครับ เพราะฉะนั้นการเป็นเนี่ยสำคัญกว่าการตะโกน ต่อให้เราเนี่ยตะโกนบอกว่าฉันอยากรวย แต่เราเนี่ยฝึกเป็นคนรวย อันนี้เราจะสามารถสร้างคลื่นพลังงานสูงได้ แล้วก็ manifest ได้ดีขึ้น หรือว่าทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากขึ้นครับ คลื่นพลังงานสูงเนี่ยคือคลื่นที่นิ่ง แต่ว่ามีแรงสั่นสะเทือนสูงมาก คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดังหรือว่าตะโกนเพื่อเปลี่ยนโลกครับ แต่ถ้าพลังภายในคุณเนี่ยเข้มข้น ลึก แน่นอนครับมันจะมีความที่มีพลังงานสูงนะ กว่าพลังคำพูดทั่วไป ฉันอยากรวยนี่คือคำพูด แต่ข้างในเนี่ยรู้สึกมั่งคั่งมากๆ รู้สึกอิ่มเต็ม อันนี้คือพลังที่สูงมากๆเลยครับ คนที่สงบที่สุดเนี่ยจึงมีพลังงานสูงที่สุดครับ ข้อ 8 การสงบนิ่งทำให้คุณนั้นเป็นศูนย์กลางของแรงดึงดูดทั้งหมด คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคุณชอบไหมครับ คนที่จิตนิ่งเนี่ยจะกลายเป็นสนามแม่เหล็กที่ดูดทุกอย่างเข้ามาครับ คุณไม่ต้องวิ่งไล่ล่า ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องแสดงออกอะไรเกินความจำเป็นครับ เพียงแค่คุณนิ่งแล้วก็สงบไว้วางใจ นั่นคือคลื่นที่จักรวาลเนี่ยทำงานกับคุณอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว พลังของจักรวาลเนี่ยจะเริ่มโคจรรอบตัวคุณครับ เมื่อคุณมีความสงบนิ่ง นั่นแหละครับ ตอนที่เรากลายเป็นศูนย์กลางของพลังงาน เราได้กลายเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่แล้ว คุณไว้วางใจ คุณมั่นใจ คุณจะสามารถดึงดูดทุกอย่างได้ง่ายๆและสบายๆที่สุด คุณนั้นคือผู้ปล่อยคลื่นดึงดูด ไม่ใช่ผู้วิ่งไล่หาแรงดึงดูด เมื่อคุณหยุดเคลื่อนไหว โลกภายในจะเคลื่อนไหวแทนคุณ บางครั้งนะครับ งานหนักๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งใหญ่ๆ ให้จักรวาลเขาทำงานแทนคุณบ้างเถอะครับ ข้อ 9 จิตที่สงบเนี่ยคือพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกอารมณ์ หลายคนนะครับกลัวความรู้สึกแย่ กลัวความเจ็บปวด แต่จิตที่สงบนะครับไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกนะครับ แต่มันคือการเป็นพื้นที่ให้ทุกอารมณ์ได้ไหลผ่าน โดยไม่ต้องไปต่อต้านหรือว่ายึดติด และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงครับ ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ คือหลายคนไม่อยากจะรู้สึกแย่ ไม่อยากจะรู้สึกเฟล แต่เชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเรา เราจะไม่สุขเสมอไป และเราก็จะไม่ทุกข์เสมอไป เพียงแต่ถ้าเราเนี่ยฝึกจิตใจด้านของความสงบนิ่ง จิตวิญญาณมาดีพอ เราเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าให้ความสุขเนี่ยมันอยู่กับเราได้ยาวนานกว่า และในช่วงเวลาที่เราทุกข์ใจหรือว่าอาจจะเจ็บปวดหรือว่ามีแรงกดดันนะครับ เราไม่ต้องต่อต้านครับ เราแค่เรียนรู้ว่ามันกำลังสื่อสารอะไร มันกำลังบอกอะไรกับเรา นั่นแหละครับทำให้เราตื่นรู้ การตื่นรู้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เจอสภาวะที่ไม่กดดันนะครับ แต่มันแปลว่าช่วงเวลาที่คุณเจออะไรที่มันอาจจะไม่แน่นอน ไม่เป็นใจ คุณยังคงรักษาจุดยืนของตัวเองไว้ คุณยังคงรักษาจิตวิญญาณให้งดงามอยู่เสมอ และคุณถอดบทเรียนเสมอครับจากเรื่องที่มันเข้ามา นั่นแหละครับ การตื่นรู้ที่แท้จริง ความสงบครับ คือพื้นที่รับอารมณ์ไม่ใช่การปฏิเสธอารมณ์ ถ้าคุณไม่อยากมีอารมณ์นั่นคือคุณตายไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นทุกชีวิตจะต้องมีอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงนะครับ มันเกิดได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่เราจะต้องเรียนรู้ครับ แค่ปล่อยให้อารมณ์มันผ่านไป แต่ไม่ยึดติดกับอารมณ์นั้น จิตสงบเนี่ยคือการเปิดใจไม่ใช่การปิดตัวนะครับ ความสงบจะทำให้อารมณ์เนี่ยกลายเป็นครูและเป็นบทเรียนไม่ใช่ศัตรูครับ และความสงบเนี่ยจะกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณจะได้ยินเสียงความคิด คุณจะได้ยินความกลัว ความสุข ผ่านตัวตนที่แท้จริง เมื่อคุณนิ่ง แล้วก็สงบมากพอ ความสงบนั้นทำให้คุณเปลี่ยนไปด้วยพลังงานอยู่เสมอครับ และคนแบบนี้ก็เหมือนกับมีออร่าอยู่ตลอดเวลา จะไปไหนเนี่ยใครก็รัก แล้วก็เอ็นดูให้การสนับสนุนนะครับ สิ่งที่คุณลืมว่าเคยเป็น และวันนี้คุณต้องกลับไปเป็นก็คือกลับไปสู่จิตวิญญาณที่แท้จริงครับ ความสงบเนี่ยคือธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์เราทุกคน ตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับที่เป็นมหาปัญญาเนี่ยมันไม่ต้องรีบดิ้นรนหรือว่าพยายาม เพราะจิตที่แท้จริงเนี่ยคือจิตที่รู้คุณค่าของตัวเอง ความวุ่นวายมันคือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจากโลกภายนอกครับ สิ่งนี้เองเป็นภาพลวงตา เป็นเสียงลวงครับ มันไม่ใช่แก่นแท้ การที่คุณฝึกรู้ว่าคุณเป็นใคร ผ่านความสงบ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเสรีภาพครับ และจำไว้เลยว่าความสงบนั้นคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ ทุกการเปลี่ยนแปลงในระดับของพลังงานและผลลัพธ์คุณ เริ่มต้นจากความสงบไม่ใช่ความว้าวุ่นใจหรือว่ากระวนกระวายนะครับ เมื่อคุณอยู่ในพลังงานที่นิ่งแล้วก็สงบไว้วางใจ จักรวาลจะเข้ามาทำงานแทนคุณ ปาฏิหาริย์จะเกิดตอนนี้นี่แหละครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อคุณยอมให้จักรวาลเคลื่อนไหวแทนตัวคุณ ไม่ต้องดิ้นเพื่อให้ได้ แต่นิ่งมากที่สุดเพื่ออนุญาตให้ทุกอย่างมันเข้ามาหาคุณ มีใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์บ้างไหมครับ พิมพ์ให้โอป้าหน่อยครับว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขออนุญาตแจ้งข่าวสารอัปเดตในตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์ใหม่มาแรงที่ชื่อว่า Money Faster เมื่อไหร่จะเลิกเครียดเรื่องเงินสักที เป็นการทำความเข้าใจกับโปรแกรมความเชื่อและรากทางการเงิน ตอนนี้มีเวิร์กช็อป 90 วันเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะ ตัวนี้นะครับราคาเต็ม 19,900 โปรโมชั่นเพียงแค่ 1,290 เท่านั้น ข้อที่ 2 ครับ Become the Best ค้นพบตัวตนที่แท้จริง เป็นคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับ Identity และ Emotion นั่นหมายความว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าตัวตนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเป็นอย่างไร เราจะเรียนรู้วิธีจัดการอารมณ์ Little Voice แล้วก็การสื่อสารกับตัวเอง การปรับโปรแกรมความเชื่อ เพื่อกลายเป็นคนที่ดีที่สุด ราคาเต็มนะครับ 19,900 โปรเดือนนี้เพียงแค่ 2,590 เท่านั้น และคอร์สใหม่มาแรงคอร์สที่ 3 ก็คือ Level Up วิธีโกงอนาคต คอร์สนี้ครับสำหรับคนที่ชอบกฏแรงดึงดูดและการ Manifest ครับ ทั้งการเขียนการพูดการสั่งจิตต่างๆ ทำอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะครับมีโปรโมชั่นเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับทักบ้านเขียว @OPPAESAN ได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ